ค่ะหลังจากที่กิ้งนะคะไปฉีดโบท็อกซ์ USA ที่ Raktaclinic กับคุณหมอเฟิร์นมานะ นี่เลยขอโทษเถอะ มีเดี๋ยวคนทักว่าแบบไปทำอะไรมานะคะทำไมกรอบหน้าดูแบบว่าหน้าดูเรียวขึ้น ดูแบบดูชัดขึ้นดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ในเรื่องของริ้วรอยนะ ก็แบบว่าเนี่ยยังเลือกคิ้วได้นะคะ ยังแบบมีริ้วรอยอยู่เบาๆนะ แลดูไม่โป๊ะ แลดูเป็นผู้หญิงวัยใกล้จะ40ที่แบบดูแลตัวเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่เหตุผลหนึ่งเลยนะ ที่กิ้งนะเลือก Raktaclinic เพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่นี่นะเขาให้ขวดโบกลับบ้านด้วยเอาไปเช็คได้เลย ว่าแบบมันเป็นของแท้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ฉีดจากขวดเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะ คุณหมอมีประสบการณ์เยอะมาก หมอเฟิร์นฉีดมาเป็นหมื่นหน้าแล้วแน่ๆนะคะ ที่นี่ใช้ของจริง สวยจริง ราคาจบจริง จึ้งจริง ไปได้เลยนะคะ ถ้าราชบุรีนะคะ จะไปที่เสือป่าซอย 5 และถ้าเกิดว่าเป็นบ้านโป่งนะคะ ก็เป็นที่ถนนร9นะคะ ไปปรึกษาก่อนได้เลยจ้ะ